สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาเพื่อนๆมา เก็บกระเทียมป่านะคะเพื่อนๆ นี่มาอยู่ใกล้กับ ลำธารจะเรียกคลองก็ไม่ใช่มันน้อยๆเนาะ นี่มันมีน้ำตกด้วยข้างหลังเรานี่ จะพาเพื่อนๆมาชมน้ำตกด้วยนะคะ เห็นน้ำตกชัดไหมคะเพื่อนๆน้ำตกชัดเลย พามาอยู่ใกล้กับน้ำตก นะคะเพื่อนๆมาเก็บกระเทียมป่านะคะ มาค่ะมาส่องกระเทียมป่ากันนะคะ เพื่อนๆดูป่ากระเทียม กระเทียมป่า แบเหล่า นะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแบเหล่า โอ้โหยังก็มาปลูกไว้เนี่ย มันงอกเองตามธรรมชาตินะคะเพื่อนๆเนี่ย ทาง ชายน้ำเนี่ย ชายคลองเนาะถ้าบ้านเราจะเรียกชายคลองเนาะ เนี่ย เรื่อยไปเลยเนี่ยเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆจ๋า เต็มไปหมดเลยสะอ้อนสะออน เยอะเลยค่ะเยอะเลยขึ้น มันขึ้นอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ กระเทียมป่าก็จะมีกลิ่นเหมือนกับกระเทียมบ้านเรานะคะแต่ใบมันจะไม่เหมือนกระเทียมบ้านเรานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเก็บตรงนี้ให้เพื่อนๆชมเลยนะคะเพื่อนๆจ้ะ กำลังงามเลยค่ะกำลัง ดอกตูมๆเลย จะหนวกหูไอ้น้ำตกนิดหนึ่งนะคะ งามไหมคะงามงามงามมากๆเลย เนี่ย ถอนก็ได้ค่ะเพื่อนๆจ้ะ เอาถอนเอาเฉพาะต้นมันเนาะ ต้นเล็กๆมันจะได้อยู่อีก หัวมันฝังดินอยู่ข้างล่างค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ขาวจั๊วะเลย สำหรับคนไทยเรานะคะก็เอาไปทำเอาไป ผัดนะคะผัดใส่น้ำมันหอยก็ได้ค่ะอร่อย หรือจะเอาไปดอง หรือจะเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆงามมากเลยกำลังอวบๆเลยค่ะ เยอะมากเลย เยอะมากเลยเพื่อน อุ้ย กำลังออกดอกก็มี งามงาม เสียงธรรมชาตินะคะ เนี่ย เพื่อนๆชมนะคะนี่ต้นมันจะมีดอกด้วยค่ะ กระเทียมป่า ไม่ใช่แต่คนไทยนะคะที่กินนะคะฝรั่งก็กินเหมือนกัน กระเทียมมันก็เป็น เหมือนกับสมุนไพรที่ปรุงอาหารอยู่นั้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยงามงาม ขาวจั๊วเลยนี่ ยิ่งใหม่ๆอย่างนี้นะคะ ที่อื่นยังไม่งอกนะคะที่อื่นกำลังงอกแต่ที่ switzerland นี่ตรงที่ เราอยู่นี่ งอกแล้วนะคะเพื่อนๆ เสียดายเราไม่มีไม้กันสั่นมาไม้ขาตั้งนะคะ ไม่งั้นเพื่อนก็จะเห็น ว่าเราเก็บสนุกสนานอยู่คนเดียว อยากให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะคะว่า คนไทยในต่างแดน เดี๋ยวนี้เขามีขายนะคะ เขามีขายต้น ในห้างนะคะที่เราจะเอามาปลูกได้นะคะเพื่อนๆเอามาพันมันนะคะเขาเรียกพันมันเนาะ เอาพันมันมาปลูกได้ งามมากเลยไปตรงไหนไม่ได้เลยยังอยู่แต่ตรงนี้ เนี่ยให้เพื่อนชมนะคะ ดอกอ่อนๆกำลังงอกเลยเนี่ย กำลังออกดอกเลยเนี่ย มันไม่สูญพันธุ์นะคะเพื่อนๆมันขยายพันธุ์ได้ง่ายกระเทียมป่าเนี่ย เนี่ย งามงามขาวจ้วดเลยสะออน สะออนมันเนาะ มันก็จัดเป็นผักชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆไม่ใช่แต่คนไทยเรากินนะคะฝรั่งเขาก็กินเหมือนกัน มันก็เหมือนจะเป็นพืชสมุนไพรนะคะเพื่อนๆ เนี่ยให้เพื่อนๆชมโคนมันนะคะ น่ากินน่ากินเนี่ย สวยงามมากเลยโคนมัน เก็บไปนี่ไม่ได้ไปทิ้งนะคะเพื่อนๆเอาไปกินนะคะ แล้วก็ไปฝากเพื่อนด้วย เพื่อนคนไหนที่เขาไม่มีเวลามา ก็จะไปฝากเขา มันเลยค่ะ เก็บอย่างเงี้ยมันเลย เนี่ยเวิงเดียว พอเลยนะคะนี่ ถ้าเขาไปดองนะมันจะต้องใช้เยอะหน่อย เพราะว่าพอเราคั้นน้ำหรือว่า เราลวกนะคะ มันก็จะยุบลงเยอะเลยนะคะ เพราะมันอวบ เนี่ยมันอวบมากเลย แต่ละต้นนี่อวบมาก เนี่ยดูเราหาต้นแต่ต้นอวบๆนะคะเพื่อนๆ หาต้นใหญ่ๆ ขาวๆอวบๆ มันมากเลยเก็บ คนเดียวมันคนเดียวเพื่อนๆจ๋า มาค่ะ มามันด้วยกัน เนี่ย จะเอาตรงนี้อีกไหม จะล้วงเอาตรงนี้เห็นงามๆ เนี่ยโอ้โหกอนี้ เนี่ย กอนี้ใหญ่มากเลย งามด้วยนี่กำลังออกดอกเลยนี่ เอาทั้งกอเลย ขาวจั๊วะเลย เดี๋ยวเราจะดูว่าเราพอหรือยังนะคะ เนี่ยแต่มันเลิกไม่ <laughs> มันหยุดไม่ได้เพื่อนๆ งามขนาดนี้หยุดได้ที่ไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เขาเรียกว่าซูนไปเรื่อยเนาะเขาเรียกซูนไปเรื่อย ตรงไหนงามซูนเข้าไป เนี่ยตรงใต้ต้นหนามนี่สิ เราอยู่ใกล้น้ำตกนะคะ เพื่อนๆ ใครเข้ามาทีหลัง จะได้ยินเสียงน้ำไหลตลอด ดูนะคะ ขาวจั๊วะเลยเพื่อนๆจ๋า อยากให้ใครที่อยู่ไกลมาช่วยเก็บหน่อย ต้นเล็กๆเราไม่เก็บนะคะ เราจะเก็บแต่ต้นใหญ่ๆ เฮ้ยงาม งามคักงามแน่ เพื่อนๆขาวจั๊วะเลย เราล้างให้สะอาดนะคะ แล้วเอาไปทำกินได้ งามงาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ